ไปดูบรรยากาศค่ะงานศพนะคะของคุณอายอดชาย เมฆสุวรรณค่ะท่านเป็นอดีตพระเอกชื่อดังเลยนะคะเสียชีวิตด้วยอายุ แปดสิบสอง ปีจากภาวะหัวใจขาดเลือดเมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงไปร่วมงานศพไปไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่สูญเสียบุคคลสำคัญไปนะคะคุณอายอดชาย เมฆสุวรรณค่ะท่านเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก่อนหน้านั้นนะคะท่านเป็นเซลแมนขายรองเท้าเริ่มการแสดงเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องแรกน้ำใจพ่อค้าก่อนที่จะก้าวมาเป็นพระเอกเต็มตัวนางเอกคู่ขวัญก็คือคุณภาวนาชนะจิตค่ะผลงานการแสดงภาพยนตร์มากมายละครก็มากมายกว่าสามร้อยเรื่องนะคะที่รู้จักกันก็จะมีบางระจันนายขนมต้มเหล็กไหลแม่นาคพระโขนงเป็นต้นผลงานที่ตราตรึงใจของคุณอายอดชายท่านเป็นประติมากรคนแรกที่เริ่มปั้นหุ่นขี้ผึ้งของนักแสดงไทยจนสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์บันเทิงไทยชื่อว่ายอดชาย เมฆสุวรรณ Museum of Art การจากไปนะคะของท่านในวันที่ สอง มีนาคมเวลา สามทุ่มสามสิบเก้า นาทีจากภาวะหัวใจขาดเลือดที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณค่ะสิริอายุ แปดสิบสอง ปี แปด เดือนทางลูกชายก็เชื่อว่าภาพความเก่งของคุณพ่อจะอยู่ในใจหลายคนพิธีศพนะคะยังนำรูปปั้นเสมือนของคุณอายอดชายที่ปั้นด้วยตัวเองมาวางไว้ที่หน้างานด้วยลูกชายบอกว่านี่แหละคือความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะ
คุณพ่อบอกตอนตอนตอนสุดท้ายที่เหมือนกับว่าท่านกำลังจะไม่ไหวนะท่านบอกกูไม่กลัว ถึงจะตายตอนนี้กูก็ไม่กลัว มันเหมือนกับเป็นการที่เขาปล่อยพลังปล่อยพลังใส่เราว่า เราไม่ต้องกลัวอะไร โลกนี้มันมันมันก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่ง สิ่งที่คุณพ่อคุณพ่อทำอ่ะมันก็มันก็ดีที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งที่เกิดมาแล้ว
งานจัดที่วัดมกุฏกษัตริยารามนะคะเขตพระนครรดน้ำศพเมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนๆนักแสดงยุคเดียวกันมาไว้อาลัยนะคะนี่คุณกรุง ศรีวิไลก็มาคุณเพชรา
อืม
เชาวราษฎร์ก็มานะคะก็ถือว่าวงการบันเทิงไทยสูญเสียคนสำคัญไปอีกหนึ่งท่านค่ะ
โอ้ยอดชายเป็นคนดีมากค่ะ เป็นน้องที่ดีมากค่ะ เป็นน้องที่ดีมีนิสัยดีมากค่ะ
สัญญากันไว้เขาบอกว่า เราเทียนคุณจะปั้นรูปผมแบบไหนเขาบอกเออเดี๋ยวให้เองใส่ชุดสสมามีสายสะพายต้องไม่ต้องไม่ไปตามสเต็ปไม่ให้เหมือนใครเขาบอกเออเดี๋ยวทำให้
คือยังไม่ทำได้ทำเลยใช่ไหม
ยังไม่ทันได้ทำก็สัญญากันกันบอกก็พี่พูดว่าไหนบอกว่าจะทำให้ก่อนเนี่ย
แสดงเสียใจมากใช่ไหมคะ
ก็เสียใจครับ
ชื่นชมว่าก็เป็นพระเอกคนหนึ่งที่หลากหลายในในเรื่องของบทบาทการแสดงนะคะเล่นได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบู๊เป็นเป็นบทอารมณ์บทดราม่าหรือว่ากุ๊กกิ๊กคือมันมีมันมีคุณค่าในเรื่องของ การทำงานมาผลงานมาความสามารถวัยวุฒิคุณวุฒิผลงานทุกอย่างนะคะมันจะค่อยๆเสียกันไปหายกันไปคนละคน
ค่ะกำหนดสวดพระอภิธรรม ห้า คืนนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด จะเว้นวันที่ แปด นะคะ คือสุดท้ายที่สวดคือ เก้า มีนาคม ก่อนจะเข้าสู่พิธีฌาปนกิจต่อไปค่ะ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ